แม่ค้าถ่ายรูปให้ข่อยแหน่
ถ่ายรูป
เออถ่ายรูปให้ข่อยแหน่ ฮะ
เออ คือกันเด้อล่ะเนาะ
เอาคือว่าจั่งซั้น
เอาเอายิ้มยิ้มเออหันใส่แว่นนี่เป็นฝาแฝดเลยเด้อนี่ เอายิ้มเอายิ้ม
คือว่าจั่งซั้น
สามสี่ เออ คืออีหลีว่ะ
อิหยัง คือว่าจั่งซั้น
อ่าคืออีหลี
เนี่ย หมู่กันติซั้นน่ะ
เอาเบะปากจักหน่อยกันน่ะ คุณแม่แฮ่งคือ
อิหยังคือหยังคือหยัง
เอายิ้มดีๆ เดี๋ยวเบิ่งหน้ากันแหน่เดี๋ยวเบิ่งหน้ากัน
ลืมแว่นไหม
เออเนาะ คือกันแฮงว่ะ เอาละเด้อบัดเนี่ย เอาละเด้อบัดเนี่ย สามสี่ยิ้ม
เจ้าถ่ายหยังข้อยบอกให้ถ่ายรูปเจ้าถ่ายวิดีโอติ
บ่ล่ะ
เออ
อะเบิ่งจั่งใดก็คือว่ะ เจ้าพ้อแล้วล่ะ
ฮะ
เจ้าพ้อแล้ว
เออ
พ้อเสี่ยวเจ้าละ
ถ่ายนี่